คลิปนี้สิพามากินนม Vitamilk แบบขวด สามรสชาติ สามกลิ่นเนาะอ่ะกลิ่นแรกชาไทย นมถั่วเหลืองกลิ่นชาไทย ขวดต่อไปชาเขียวมัทฉะนี่นมถั่วเหลืองชาเขียวมัทฉะ กลิ่นต่อไป นมถั่วเหลืองชานม อ่าชานม เดี๋ยวมาลองชิมกันเบิ่งนะจ๊ะว่าช่อง MeYada_pagin สิมักรสชาติใดที่สุดเนาะแต่ที่จริงเป็นคนมักกินนมถั่วเหลืองอยู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ได้มาจากเซเว่นจ้ะขวดละยี่สิบห้าบาทเขย่าก่อนดื่มอันนี้แช่เย็นๆมาเลยนะจ๊ะ ลองชาไทยก่อนนะ นมถั่วเหลืองอร่อยดีมีประโยชน์เนาะ อืม หอมชาไทยอ่ะ อือหอมชาไทยสูตรต้นตำรับ เพิ่นเขียนไว้ในขวดเนาะจ๊ะ หอมละมุนหวานกำลังดีจ้ะบ่ได้แบบหวานแสบคออ่ะ อร่อย อันนี้ชาเขียวมัทฉะ สีเขียวชาเขียวมัทฉะ แพ็กเกจขวดนี่นะหักเนาะจ๊ะ น่ารักอ่ะ ได้กลิ่นของชาเขียวหอมชาเขียว ชาเขียวไม่ควรพลาดนะ อันนี้ ต้องลองเนาะ ต่อไปเป็นชานม นม นมถั่วเหลือง อืม กลิ่นเหมือนแบบกินชานมไต้หวันเลยอะชานมไข่มุกไต้หวันอะหอมอะ แทนแทนแทน MeYada_pagin ชอบกลิ่นชาไทยจ้า แต่อยากสิบอกว่าแสบทั้งสามรสเลยนะจ๊ะแต่มักกลิ่นชาไทยเนาะจ๊ะ เดี๋ยวลองเอาแบบว่า มาใส่น้ำแข็งเนาะ เอารสที่เราชอบแล้วมาเทใส่น้ำแข็งแบบกินเย็นๆอร่อยอร่อย ชาไทยหอมหอมจ้ะ แต่ก็หอมทุกสีแล้วแล้วจ้ะแต่อันนี้มักเป็นการโซนตัวนะจ๊ะ ชาไทย โหยอร่อยชื่นใจของแสบบอกต่อจ้ะ อร่อยดีมีประโยชน์ลองไปชิมกันนะจ๊ะว่าเพื่อนๆแต่ละคนอาจจะแบบ มีความชื่นชอบแต่ละส่วนตัวของบุคคลนะจ๊ะว่ามักแบบใดลองไปหาชิมกันบ้างจ้ะแซ่บทุกรสเลยจ้ะเอาไว้พรคลิปหน้านะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรจ้ะบ๊ายบาย